โรงงานชีวิตกลางป่าที่ร่มรื่น มีโรงงานเล็กๆตั้งอยู่ โรงงานนี้ไม่มีเครื่องจักรใหญ่โต มีปล่องควันขนาดเล็ก แต่มันผลิตสิ่งล้ำค่าที่สุดในโลก สิ่งนั้นคือชีวิต โรงงานนี้เป็นของมนุษย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าทรงธรรม เขาเป็นทั้งเจ้าของผู้บริหาร และคนงานในโรงงานเดียวกัน ทรงธรรมรู้ว่าร่างกายเขาคือเครื่องจักรที่ประกอบขึ้นจากธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ดินคือความแข็งอ่อน น้ำคือความไหลเอิบอาบยึดเกาะกุม ลมคือการเคลื่อนไปมา ไฟคือความร้อนเย็น ทุกเช้าเขาตื่นมาเช็คเครื่องจักรเหล่านี้เหมือนช่างฝีมือ เขาดูแลอาหาร น้ำ การออกกำลังกาย และการพักผ่อนอย่างดี เพราะเขารู้ว่าถ้าเครื่องจักรนี้เสียหาย ผลผลิตก็จะบกพร่องตามไปด้วย ในอีกส่วนของโรงงานใจ คือหัวหน้าฝ่ายบริหาร มันเป็นทั้งผู้รับวัตถุดิบ ผู้วางแผน และผู้ควบคุมกระบวนการ ใจของธรรมะประกอบด้วยสามแผนกหลักหนึ่งความรู้สึก รับรู้สิ่งรอบตัวผ่านประสาทสัมผัสสองความทรงจำ เก็บบันทึกข้อมูลและประสบการณ์สามความคิดปรุงแต่ง แปรรูปข้อมูลให้เป็นความเข้าใจ และการตัดสินใจนี้เป็นเหมือนผู้กำกับการผลิต ถ้าใจอ่อนแอหรือสับสน กระบวนการผลิตก็จะเกิดปัญหา กระบวนการผลิตชีวิตวัตถุดิบของโรงงานคือ ข้อมูลที่ไหลเข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เช่น ภาพที่เห็น เสียงที่ได้ยิน หรือความรู้สึกจากการสัมผัส ทรงธรรมตระหนักว่าเขาต้องคัดสรรวัตถุดิบที่ดี และไม่ปล่อยให้สิ่งปนเปื้อนเข้าไปในโรงงาน เมื่อวัตถุดิบเข้าสู่โรงงาน มันจะถูกนำไปผ่านกระบวนการสติ สมาธิปัญญา สติคือการตื่นตัวในการรับรู้ สมาธิคือสงบนิ่งตั้งมั่นอย่างแน่วแน่ และปัญญาคือการรู้ความจริงและตัดสินใจอย่างชาญฉลาดผลผลิตของโรงงานผลผลิตของโรงงานนี้ปล่อยออกมาทางกายวาจาและใจ ถ้ากระบวนการผลิตดี ผลผลิตจะเป็นคำพูดที่สร้างสรรค์ การกระทำที่ดีงาม และจิตใจที่สงบสุข แต่ถ้ากระบวนการมีข้อบกพร่อง ผลผลิตก็จะกลายเป็นคำพูดร้าย การกระทำที่ทำร้ายผู้อื่น หรือจิตใจที่ทุกข์ร้อน บทสรุปของทรงธรรม ทรงธรรม เรียนรู้ว่าความสำเร็จหรือล้มเหลวของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยภายนอก แต่เกิดจากกระบวนการผลิตในโรงงานรูปนามนี้เอง ถ้าเขาดูแลเครื่องจักรของธาตุทั้งสี่และบริหารใจด้วย การเจริญสติ สมาธิ และปัญญา เขาก็จะผลิตความสำเร็จและความสุขได้ แต่ถ้าเขาละเลย ทุกอย่างก็จะล้มเหลวลงตามไปด้วยในท้ายที่สุด ทรงธรรมไม่มองชีวิตเป็นเรื่องของโชคชะตา แต่เป็นเรื่องของการบริหารโรงงานชีวิตที่เรามีอยู่ทุกคนให้ดีที่สุดเสมอ สติ MSR ว่าง น้อมมุทิตาจิตโน้มเก็บกุศล มหาเมตตาบารมีท่านมาสเซอร์
สติ MSR ว่าง โน้มว่าง ร่วมมุทิตาจิต โน้มเก็บกุศลใหญ่ครั้งนี้พร้อมๆกันค่ะ สติ MSR ว่าง โน้มว่างเจ้าค่ะ ทุกคนพนมมือแล้วก็กล่าวไปพร้อมๆกันค่ะ ข้าพเจ้านอบน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ บุญมหาศาลท่านมาสเตอร์ ดลจิตดลใจ ให้สภาวะของเหล่าข้าพเจ้า รวมลงเป็นสมาธิ พร้อมฟังธรรมบรรยายเจ้าค่ะ นอบน้อม
สวัสดีทุกคน เมื่อกี้ก็ให้ฟังคลิป เกี่ยวกับเรื่องของโรงงาน โรงงาน อุตสาหกรรม โดยทั่วไปเนี่ยโรงงานเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นสามนะแบ่งเป็นสาม part อันแรกก็คือ ในเรื่องของ input input คือวัตถุดิบที่เข้าไป ก็คืออ่ามีอะไรบ้าง แต่โรงงานทั่วๆไปนะก็จะมี ไฟฟ้าใส่เข้าไป เอาน้ำใส่เข้าไป เอาแก๊สใส่เข้าไป เอาวัตถุดิบนะใส่เข้าไป เอาแรงงานคนใส่เข้าไป แล้วก็ กระบวนการผลิต ในกระบวนการผลิตนี่ก็จะมี ฝ่าย production ฝ่ายซ่อมบำรุง แล้วก็ต้องมีฝ่าย คิว ซี เลยนะ คิว ซี คิว เอ เนี่ย ผลิตสินค้าที่ออกมาสินค้าที่ต้องออกมาดี ทุกอย่างมันจะออกมาดีหรือไม่ดีเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัว ในระบบของโรงงานนั่นแหละ บางทีเนี่ย วัตถุดิบถ้าวัตถุดิบดี กระบวนการผลิตดี แน่นอนไอ้ผลลัพธ์ของโรงงานที่ออกมานะผลผลิตที่ออกมาเนี่ยมันก็ต้องดี ดีงาม นี่ถ้าเราเปรียบ ว่ามนุษย์เราเนี่ย เหมือนโรงงานโรงงานหนึ่งเนี่ย ก็คือ วัตถุดิบที่เข้ามาเนี่ยมันก็เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ มามาหกตาทาง มาทางภาพมาทาง เสียงกลิ่นรส มาทางสัมผัสทางกาย แล้วก็มา ทางใจเราก็ดูว่าพอมันเข้าไปแล้วมันไปเข้าสู่กระบวนการกระบวนการผลิต กระบวนการ อะไรต่างๆเนี่ยนะ ไอ้ในกระบวนการเนี้ยมันก็มีรูปกับนามนั่นแหละ รูปนามกายใจ ไอ้รูปนามไอ้รูปก็มีธาตุสี นามก็มีความรู้สึกความจำความคิดปรุงแต่ง ที่มันส่งเอาพุทออกมา โรงงานเอาพุทออกมาเป็นเสื้อผ้าเป็น อา อาหารหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าที่แน่ๆผลผลิตของเราทั่วๆไปของคนนี่คือออกไปทางกายวาจาใจแค่นั้น กายวาจาใจนี่แหละที่ทำให้เราสำเร็จถ้า อินพุตเข้ามาดีหรือไม่ดีเนี่ยนะ ขอให้กระบวนการ ภายในมันดีความรู้สึกความคิดปรุงแต่ง สัญญาต่างๆดีร่างกายเราดีนี่นะ ยังไงยังไงอ่ะ มันก็ต้องสำเร็จความสำเร็จมันอยู่ที่ ที่ตรงระบบประมวลผลนะ ประมวลผลของเราประมวลผลก็คือในระบบโรงงานของกายของใจ การที่เราจะบริหาร กายกับใจนี่แหละนะ ก็คือรูปนามขันธ์ห้า ทีนี้มันก็เจริญด้วยสติ สมาธิแล้วก็ปัญญาเนี่ยบริหารตรงเนี้ยนะจะสำเร็จไม่สำเร็จ เราก็จะหวังว่า วัตถุดิบที่เข้ามาทางตาหูเราเนี่ยมันจะมีแต่ของที่ดีเข้ามาให้เราดูให้เราได้ฟังอย่างเดียว ถ้ามันไม่ดีเราก็ต้องปรับให้มันดีได้ถ้าตาเรามองภาพที่มัน ไม่ชอบไม่ถูกใจมันก็ต้องปรับได้ปรับจนกระทั่งเอาพุทธมันออกมาดีจนกระทั่ง กายวาจาใจมันออกไปดี ความสำเร็จมันอยู่ตรงเนี้ย เป้าหมายหรืออะไรต่างๆที่เรา อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มาสเตอร์จะมาเน้น เพื่อ เพื่อเป้าหมายเนาะ เพื่อเป้าหมายของพวกเรา ก็เอามาเป็น เอามาเปรียบเทียบ กับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยที่เขาต้องลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลผลิต อะไรต่างๆเนี่ยนะมันมีระบบของมัน ในกายเรา มันก็มีระบบของมัน แต่สุดท้าย เราต้องมีสติ เราต้องมีความว่าง เราต้องลดอัตราตัวตนลงไปให้ได้ นะโดยการที่เราปฏิบัติในแต่ละวันเนี่ย ใช้สติ MSR ว่าง ช่วยเอาไปโน้มนำกระบวนการผลิตใช่ไหม โลกธรรมแปด ได้ลาภเสริมลาภได้ยศเสริมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญนินทาเนี่ย พอเข้ามาปุ๊บ เขานินทามา เราประมวลผลเสร็จ โรงงานของเราจัดการเสร็จเรียบร้อยออกไปทางกายวาจาใจดีเขานินทามา อ๋อเดี๋ยวผมจะปรับปรุงนะครับผมจะดีทำให้ดีขึ้นดิฉันจะทำให้ดีขึ้นค่ะเนี่ยเป็นกลายเป็นดีแต่เขานินทามาแล้วเราด่ากลับไป อันนี้คือประมวลผลเราไม่ดีโรงงานเราไม่ดี โรงงานผลิตของเราอะไม่ดี เนี่ย งั้นก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะ สร้างโรงงานปรับปรุงโรงงานของเราใหม่ตรงไหนตรงไหนที่มัน เราเราไปแพ้ทางไหน ก็ปรับปรุงไปตรงไหนรั่วตรงไหนเกิน ก็ ปรับกันไป ถ้า มันต้องพอดีอ่ะพอดีของมัน ปรับพอดีปรับพอดีของอะไร ปรับพอดีของอินทรีย์พละ ปรับอะไรต่างๆ ทุกอย่างถ้ามันเหมาะสมพอดีแล้ว สติมันเท่าทันแล้วเนี่ยนะอะไรจะเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็แล้วแต่ มันปรับออกมาดีหมด คลอดออกมาดีหมดฉะนั้นมันมีแต่ออกมาดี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 อ่ะความสำเร็จอ่ะมันแป๊บเดียว มันเร็วแล้วเรามีสติเราแล้วเรามีความว่างเรามีการเป้าหมายมีการมีสมาธิแบบว่างเนี่ย ตอนนี้ก็มาสเตอร์ก็มาพูดเน้นให้นะ ก็ให้ทุกคนไม่วันนี้ไม่พูดเยอะเนี่ย ก็ เอาเอาเป็นว่าได้ให้ได้ฟัง ที่ มาสเตอร์ให้คุณแตมเขาช่วยทำให้แล้วเราก็ จะมาเพิ่มเติมกันพอมาสเตอร์เห็นว่า องค์ประกอบหรือว่าในระบบของ MSR เราตรงนี้ตรงไหนที่มันขาดตกบกพร่องไป จะเปรียบเทียบกับอะไรมาสเตอร์ก็จะ เออยกตัวอย่าง เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ ตัวเราเนี่ยเป็นโรงงานผลิต ผลิตสินค้าออกมาทางกายวาจาใจเรานี่แหละ สินค้าเราเนี่ยมันออกมาทางกายวาจาใจ แต่อย่าลืมว่าคนอื่นๆเขาก็มีโรงงานเขาเหมือนกันนะ ไอ้คนที่เรารู้จักมันร้อยคนสองร้อยคนมันก็มีโรงงานกันทุกคนแหละ แต่เราไม่รู้โรงงานเขาผลิตแบบไหน ของดีผลิตออกมาเสียก็ได้ไอ้ของเสียผลิตออกมาเสียยิ่งกว่าเก่าก็ได้ หรือของดีผลิตให้ดีกว่าเก่าก็ได้หรือของเสียทำให้ดีก็ได้งั้นเรามีโรงงานเราต้อง มีวัตถุดิบที่เข้ามาในกลั่นกรองให้ดีเอาไปเข้าโรงงานแล้วโรงงานก็ปรับปรุงให้ดีผลออกมาก็ต้องดีมากๆเข้าไปอีกใช่ไหม ของเสียปรับปรุงให้มันดีก่อนแล้วเข้าไปแล้ว ทำให้มันดีคิดดีปรุงดีเอาไปไว้ในความทรงจำที่ดีออกมาทางกายวาจาใจมันต้องดี ก็วันนี้ก็ พูดกันแบบ ง่ายๆให้ฟังกันง่ายๆเนาะ ยกตัวอย่างง่ายๆฉะนั้นเราก็ไปปรับปรุงเราว่าโรงงานของเราตอนเนี้ยเรามีข้อบกพร่องไหนน้ำรั่วไหม ไฟรั่วไหม หรือว่าเปิดแอร์กันมากเกินไปแล้วมันมีรูรั่วตรงไหน เนี่ยแล้วก็ปรับปรุง ทีนี้เราก็มาดูว่าเรามีโทสะมีโลภะมีโลภโกรธหลงยังไงเราจะปิดช่องรั่วตรงไหนอันเนี้ย เรารู้ตัวเราเองดีเป็นดีเนาะ อ้าว ก็ ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนนะนะมีเอาพุตที่ออกไปผลผลิตที่ออกไปเป็นผลผลิตที่ ดีเป็นผลผลิตที่สุขเป็นผลผลิตที่สำเร็จนะให้ประสบความสำเร็จทุกคนทั้งทางโลกและก็ทางธรรมนะสวัสดี
ค่ะทุกคน โน้มว่าง สติมาว่าง นอบน้อม มหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกัน โน้มกราบมุทิตาจิต โน้มกราบเก็บกุศลครั้งนี้พร้อมๆกันค่ะ สติ MSR ว่างค่ะ สติ MSR ว่าง สมาธิพลังบำบัดพร้อมเพรียงกันค่ะ